รัฐบาลกัมพูชาและกองทุนระหว่างประเทศเพื่อการพัฒนาการเกษตรหรือ IFAD ได้ทำงานร่วมกันเพื่อเร่งรัดการตลาดแบบใหม่เพื่อให้เกษตรกรรายย่อยในโครงการ AIMS เพื่อช่วยเหลือผู้คนในหมู่บ้านตราเปียง โดยผู้ร่วมโครงการ AIMS จะเป็นเกษตรในโรงเรือนและได้รับการอำนวยความสะดวกด้านการตลาดนอกจากการทำสัญญากับผู้ค้าเพื่อจัดหาวัตถุดิบให้แก่เกษตรกรในราคาที่เหมาะสม เกษตรกรหลายรายบอกว่าพวกเขาใช้เวลาหลายปีในการเพาะปลูกแบบดั้งเดิมและการเก็บเกี่ยวซึ่งดูเหมือนว่าจะไม่เหมาะสมอีกต่อไปดังนั้นพวกเขาจึงต้องเข้าร่วมโครงการ AIMS โดยสอนให้ปลูกผักในโรงเรือนเพาะชำและทำการเกษตรสมัยใหม่ และเกษตรกรอีกรายหนึ่งบอกว่าตั้งแต่เขาเข้าร่วมโครงการ AIMS โครงการนี้ได้เปลี่ยนวิถีชีวิตครอบครัวของเขาให้ดีขึ้นเขาเพาะปลูกเพียงแค่ปีละ3ครั้งและรับเงินมากกว่า 1,000 ดอลลาร์ต่อครั้งและสิ่งเหล่านี้ทำให้รายได้ในครัวเรือนพวกเขาสูงขึ้น เกษตรกรในพื้นที่ก็แสดงความพอใจว่าโครงการดังกล่าวได้สอนให้ปลูกผักในเรือนเพาะชำแบบต่อเนื่อง 12 เดือนคัดเลือกและใส่ปุ๋ยที่ปลอดภัยโดยปลอดจากสารเคมีการคัดเลือกเมล็ดการเตรียมดินสำหรับการเพาะปลูกและการดูแลพืชผัก หัวหน้าชุมชนได้ชี้ให้เห็นว่าเทคนิคการเพาะปลูกพืชผักในโรงเรือนซึ่งมีตาข่ายกั้นเอาไว้มีความพิเศษมากและง่ายต่อการควบคุมสภาวะแวดล้อมการให้ปุ๋ยแมลงช่วยรักษาความร้อนในพืชหลีกเลี่ยงความเสี่ยงจากพายุฝนซึ่งปัญหาทั้งหมดนี้ลดไปเกือบ 99% ขณะเดียวกันที่ปรึกษาการลงทุนภาคเอกชนในโครงการ AIMS ได้ย้ำว่าโครงการ AIMS มีเป้าหมายเพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกรรายย่อยโครงการนี้มุ่งเน้นช่วยเหลือให้สินค้ามีรายได้สูงและผู้บริโภคก็สามารถเลือกผักที่ปลอดภัยไปรับประทานได้ในราคาที่ถูกดังนั้นในการทำตลาดผักถ้าชาวบ้านขายผักในตลาดโดยพ่อค้าเพียงรายเดียวราคาที่พวกเขาได้รับก็อาจจะไม่สูงและพ่อค้าก็ต้องไปขายทำให้ผู้บริโภคมีผักราคาแพง โครงการนี้ถูกประเมินและให้คะแนนโดยกองทุนระหว่างประเทศเพื่อการพัฒนาการเกษตรหรือ IFAD ด้วยคะแนน 5 จาก 6 ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการที่ดีที่สุดด้านการเกษตรสำหรับประเทศกัมพูชา
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580